เจ้าชายแฮร์รี่ทรงตรัสเกี่ยวกับการรณรงค์หมิ่นประมาทซึ่งเขาเป็นเหยื่อโกหกเกี่ยวกับดยุคแห่งซัสเซ็กซ์ซึ่งทำให้เจ้าชายวิลเลียมโกรธเคือง ความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าชายแฮร์รี่และเจ้าชายวิลเลียมเสื่อมถอยลงอย่างมากในช่วง 4 ปีที่ผ่านมาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นหลังจากที่ซัสเซ็กซ์ตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกา อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์แบบพี่น้องไม่ได้วุ่นวายเสมอไปในบันทึกความทรงจำที่ว่างของเขาดยุคแห่งซัสเซ็กซ์ได้หวนคืนสู่ช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตของเขาเมื่อเขาตกเป็นเหยื่อของการหมิ่นประมาท ช่วงเวลาที่ยากลำบากในระหว่างที่เขาสามารถไว้วางใจการสนับสนุนของเจ้าชายวิลเลียมน้องชายของเขาได้อย่างเต็มที่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเดือนมกราคม พ.ศ. 2545 เมื่อเจ้าชายแฮร์รี่มีอายุไม่ถึง 18 ปีด้วยซ้ำเจ้าฟ้าชายทรงพาดหัวข่าวใต้พาดหัวว่าความอับอายขายยาของแฮร์รี่ สามีของเมแกนมาร์เคิลเน้นย้ำถึงความจริงที่ว่าบทความ7หน้านี้ทำให้เขาตกใจอย่างมากดยุคแห่งซัสเซ็กซ์ยอมรับด้วยว่ามีปัญหาทางอารมณ์อย่างมากหลังจากบทความนี้ เจ้าชายแฮร์รี่ รีทัชภาพถ่ายในการสมรู้ร่วมคิด เจ้าชายแฮร์รี่ทรงปฏิเสธข้อกล่าวหาในบทความนี้ที่เรียกสิ่งเหล่านั้นว่าคำโกหกโปรดทราบว่าบทความนี้ได้บรรยายถึงพระราชโอรสของกษัตริย์ชาลส์ที่3ว่าเป็นผู้ใช้ยาที่เป็นนิสัย เขาจะต้องเข้ารับการบำบัดด้วยหากเชื่อบทความจากเวลานั้นตามที่พ่อของอาชีและลิลิเบตระบุบรรณาธิการถูกกล่าวหาว่าเปลี่ยนรูปถ่ายของเขาและมาโคระหว่างการเยี่ยมชมศูนย์ฟื้นฟูชานเมือง นักข่าวที่อยู่เบื้องหลังบทความนี้ถูกกล่าวหาว่าแก้ไขรูปภาพเหล่านี้เพื่อสนับสนุนนิยายหมิ่นประมาทของเขาฉันรู้สึกแย่หวาดกลัวฉันจินตนาการว่าทุกคนเพื่อนร่วมชาติของฉันอ่านสิ่งเหล่านี้และเชื่อพวกเขาเจ้าชายแฮร์รี่อธิบายในหนังสือของเขา ท่ามกลางความคิดทั้งหมดที่วนเวียนอยู่มีความคิดที่คิดว่าพ่อของเขาชาลส์ III และแม่เลี้ยงของเขาคามิล่า ในเรื่องนี้ตามที่เขาพูดครอบครัวของเขาอาจมีบทบาทในการเผยแพร่ข่าวลือเหล่านี้ เจ้าชายแฮร์รี่ เจ้าชายวิลเลียมโกรธยิ่งกว่าเขา ด้วยความสงสัยในหัวเจ้าชายแฮร์รี่จึงติดต่อกับพี่ชายคนโตของเขาเมื่อทราบข่าวสามีของเคทมิดเดิลตันก็พูดไม่ออกและตกใจฉันโทรหาวิลลี่ฉันไม่สามารถพูดได้เขาไม่เป็นมิตรและมากกว่านั้นเขากล่าว บางครั้งเขาก็โกรธมากกว่าฉันเสียอีกเพราะเขารู้รายละเอียดมากกว่าเกี่ยวกับโปรแกรมตกแต่งภาพและการติดต่อเบื้องหลังที่นำไปสู่การเสียสละต่อสาธารณะเขากล่าวต่อ ในหนังสือของเขาเจ้าชายแฮร์รี่อธิบายว่าพระอนุชาของเขาจะยังคงบรรเทาความทุกข์ใจให้เหลือน้อยที่สุดพี่ชายคงจะพยายามทำให้เขาสงบลงโดยบอกเขาว่าเราเปลี่ยนอดีตไม่ได้ และในขณะเดียวกันเขาก็ยืนยันกับฉันว่าไม่มีอะไรทำ มันคือคามิลล่า มันคือชีวิตของราชวงศ์ เขากล่าวเสริมโดยอ้างคำพูดของพี่ชาย